ヘビ
เฮ้ยบี
ヘビ
อืม มาเล่นเรือเหาะกับยูกินะ
バイバイ。
ก็บายบาย ก็ก็เอลิ บายบาย โอ้
実は
ฝนตกหน่อยๆนะดูดิ โอ้
おお。
โอ้
あー、やっぱやめ、
โอ้
あー、やっぱ、やんなかったよ。
<laughs>
絶対揺れる。やだ。
ちゃんと持ってってよ。
揺れる。
ちゃんと持ってって。
水持っとる。
ちゃんと持ってよ。手離れないでよ。ちゃんと持ってよ。
揺れる。
ああ。
おー、めっちゃ水。あ、あ、パパの方から、パパの方から。
うん。เฮ้ยบอกว่าถอยหลังเหรอ後ろからよ。 <laughs> โอเค
濡れた？濡れた？
ちょっと濡れたわ。โอ้เปียวบายบาย โอ้มันถอยหลังนี่ว่ะ อืม
おー。
โอ้ เออมันเหมือนกันนะเนี่ยกิโมจิ
いや、うん。
เออถอยหลังถอยหลัง อย่าไปเหรอจันทมดเตียว
ああ。
จับดีๆลูกเดี๋ยวหลุดมือ เออถอยหลังถอยหลัง อะตก
あ、来た来た、ゆりゆり。
<laughs> อยู่นี่ไงก็อยู่นี่ไงก็
おーおーおー
อยู่นี่ไงก็อยู่นู่น
おー。
これから前から行くよ。前から行くよ。
え？やだ。
<laughs> โอเคจันทมดเตียว
おあ、
จับดีๆจับดีๆเดี๋ยวหลุดมือ
こうする。
大丈夫よこれ。
パパ、こうする。
うん。
おおおおお。
Let's go! ว้าว
ああ、おお、よかった。ちょっと濡れたな。ほら、すごい。
気持ちいい。
夏からいいな。あ、ほらほら。ゆりもやるよ。
うん。ว้าขึ้นต่อขึ้นต่อ ไปต่อไปต่อ いけ楽しい
ああ。
มันเมื่อกี้บอกมันนะ อันนี้เขาเรียกอะไรวะเรือ เรือเหาะเหรอ
お、お、
โอ้เข้าทำเสือเข้าทำเสือ เข้าทำเสือ
うわ、怖い。
เข้าทำเสือ ไม่กลัวไม่กลัวลูกไม่กลัวโอ้ย ลีไก่ก้อมาแล้วเว้ยโอ้ยสวัสดี โอ้ยบ๊ายบาย บาย แล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว เข้าถ้ำเสือแล้ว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 เดี๋ยวปิดปิดกล้องก่อนปิดกล้องก่อนเฮ้ย โอ้ยาไปน้องกูเลยยาไป ยาไป กลัวกลัวกลัว โอ้ยกูย มือเตเตอจันทมดเตียวแท้
もともともとも。
เออจับดีๆลูกจับดีๆ โอ้ เข้ามาข้างในแล้วครับ ก่อนจะลงจากโอ้โหอันนี้มันเสียวมากนะก่อนลงนะ เดี๋ยว เนี่ย ก่อนลงนี่โคตรเสียวอะอืมก่อนลงแบบปากเสือโอ้โห เออไปแล้ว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 เดี๋ยวดูดูดูเดี๋ยวดูดูดูโอ้โหแล้วปิดกล้องปิดกล้องก่อนยูกิกลับมาเลยกลับมาเลย
怖い。
ไม่กลัวไม่กลัวกลัวกว่านะจันทมดเตะ
怖い。怖い。
จันทมดเตะ
もっ
โห อืม
あ、よりたちバイバイ。死ぬバイバイ。
จันทมดเตะเตะ เตะเตะมาเสือได้เลยเหรอ
バイバイ。
เออเราลงถ้ำเสือครับ โอ้โห ก็กับยูริตามมาข้างหลังติดๆนะ
バイバイ。
โอ้โห ไอ้เชี่ยเปียกหมดเลยไอ้สัตว์เลย หยุดตั้งแต่น้องไหมนี่ เปียกหมดเลยโอ้ เดี๋ยวสมมติต่ออยู่ดีวะมาเตะเตะ เอ้ยไปเตะไปเตะจะดูฮิโก้กับลิโก้กับลิ รอมัน ไม่ทันไม่ทัน ไม่เห็นเนาะ ทันไหมทันไหม ทันเห็นไหม ไม่ทันเห็นนะเด ไม่น่าทันเนาะ ไม่น่าจะทัน มาแล้ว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 โอ้โหโก้ยนี่มาแล้วโอ้โหน้ำกระจายครับ โอเคครับไป ก็ อีเตเต เต ขอบคุณครับ
ออนไลน์ล่วงหน้า もうついとるよ。
もういいもういいもう終わり。
え、僕たちだけ。
あ、いいよ、さんに。ยังเล่นได้อีกไหม ได้เนาะได้ให้ให้ลูกเล่น <laughs> どうนะもう一回してもう一回して三人もう一回だってเอ้ยเอาอีกรอบเอาอีกรอบเอาอีกรอบเร็วๆติดใจ หยุดก่อนนะฮะหมอเจ้าจะคิวเกตเตะ คิว เดี๋ยวให้ลูกเล่นสามคนนะฮะ อ่ะอีเดะ มวยไก่เอาอีกรอบเอาอีกรอบ เอา